เตรียมพบกับศึกการ์ดเกมอุลตร้าแมนเวทีระดับโลก Ultra League Championship Thailand สองพันยี่สิบหก วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ SEACON SQUARE ศรีนครินทร์ร่วม Meet and Greet กับ Ultraman Omega สนุกกับเกมกาชาปอง บูธขายสินค้า และโปรโมชั่นเฉพาะงานนี้เท่านั้น และพบกับการแข่งขันสุดมันหลายรายการ Ultra League Championship เพียงเข้าร่วมก็ได้รับการ์ดอุลตร้าแมนโอเมก้าสำหรับผู้เล่น สี่ คนสุดท้าย รับเพิ่ม playmat ลายสุด Exclusive และผู้ชนะจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ได้ไปแข่งต่อที่ประเทศญี่ปุ่น การแข่งขันมินิกาแล็กซี่คัพผู้เข้าแข่งขันจะได้รับการ์ดอุลตร้าแมนไดนาและผู้ชนะแต่ละกรุ๊ปจะได้รับการ์ดจักราสจักเกอร์และอุลตร้าแมนอาร์คและการแข่งขันบาตันทัชเปิด booster pack เพียง สี่ ซองก็พร้อมลุย เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากสัมผัสความมันทันที นี่คือโอกาสสำคัญในการรวมตัวของแฟนอุลตร้าแมนพร้อมดวลการ์ดไปด้วยกัน สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่แฟนพันธุ์แท้ห้ามพลาด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Kiss Kiss